ตอนที่แปมเรียนหนังสืออยู่อะไรอย่างเงี้ยแปมก็กินข้าวคนเดียวเยอะมากบ่อยมากๆแปมคิดว่าตัวเองเป็นคนที่ maintain ความสัมพันธ์ไม่เก่งเท่าไหร่
แต่ไม่ใช่ปรับยอมทุกอย่างเพื่อที่จะได้เพื่อนมา โดยที่ขัดต่อธรรมชาติของเรา
อืม ค่ะ
อันเนี้ยมันจะมันจะไปได้ไม่นาน
อืม
แต่ถ้าเราจะจะต้องปรับบ้างเพื่อรักษาสมรรถภาพและไม่ได้เสียความเป็นส่วนตัวของเรามากนัก ก็ทำไป
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีน้องแปมอาจจะนั่งก่อนนั่งก่อนอ่าวันนี้เดี๋ยวถามก่อนจะรับอะไรดี
อเมริกาโน่ค่ะ
อเมริกาโน่นะอ่าโอเคแล้วก็จะอารมณ์ดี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 นะครับเป็นไงช่วงนี้อารมณ์ดีไหมอืมอ่าจิบก่อนจิบก่อน
ค่ะก็
ดีบ้างไม่ดีบ้าง
ใช่ค่ะก็มีเรื่องคิดนิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยเนาะก็ธรรมดาหมอก็สังเกตว่าเออแปมก็จะเออมีชีวิตที่ค่อนข้างจะเรียบง่ายนะครับไม่ค่อยพูดเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะอืมซึ่งก็เห็นมานานแล้วนะครับแต่วันนี้มีมีมีอะไรในใจนิดๆหน่อยๆหรือเปล่าที่อาจจะหนักกว่าเดิมหมอไม่แน่ใจอืม
มีค่ะมี
อ๋อครับ
ก็คือคือแปมมีเรื่องอยากถามอาหมอหน่อยอะค่ะ
อืมได้สิ
คือ คือแปมเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยมีเพื่อนแบบตอนที่แปมเรียนหนังสืออยู่อะไรอย่างเงี้ยแปมก็กินข้าวคนเดียวเยอะมากบ่อยมากๆแล้วก็เวลาเพื่อนเขากินข้าวด้วยกันมันก็เหมือนกับว่าเขาอยู่แก๊งเดียวกันเขาเป็นเพื่อนสนิทกันเขาก็กินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่แปมแบบกินข้าวคนเดียวบ่อยแล้วก็เหงาเหงา
อืม
อยู่คนเดียวอะไรเงี้ย แล้วก็แปมเพิ่งจะ realize ได้เมื่อเร็วๆเนี้ยว่าจริงๆอะถ้าแปมแค่ไปขอเขากินข้าวด้วยอะไรเงี้ยแปมก็น่าจะเข้ากลุ่มได้แล้ว
อืม
แต่แปมไม่เคยไม่เคยทำอย่างนั้นเพราะว่าเหมือนสมองตอนเด็กๆมันยังแบบคิดไม่ค่อยออกว่าแบบมันมีวิธีนี้ด้วยนะอะไรเงี้ย
อืม อืม
เราก็อยากถามอาหมอด้วยว่าแบบ เราจะทำยังไงให้เรามีเพื่อนสนิทที่เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็ดูเหมือนว่ามันเป็นสิ่งที่ซ่อนตั้งแต่วัยเด็กใช่ไหมเนี่ยอืมนะครับหมอหมอคิดว่านะส่วนตัวนะเรื่องนี้ก็หลายคนกำลังเผชิญ เด็กๆถ้าพอจะจำได้หมอก็คล้ายๆอย่างนั้นเหมือนกัน คือเราอยู่ท่ามกลางเพื่อนใช่ไหมโอ้โหห้องหนึ่งสามสิบสี่สิบคนนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าเออเหมือนคล้ายๆแปมเนี่ยนะครับก็ไม่มีใครที่จะเป็นเพื่อนสนิทนะครับอาจจะมีน้อยมากหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็อยากจะเอ่อลองทบทวนประสบการณ์แล้วก็เสนอแนวคิดให้ให้แปมเนาะเผื่อไปปรับตัวนะครับ คือธรรมชาติของคนเนี่ยเราต้องการเพื่อน เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นสัตว์สังคมใช่ไหม
อืม
คือมีมีกลุ่มมีครอบครัวมีเพื่อนมีสังคมอะไรเงี้ยครับ ทีนี้ก็แต่ละคนก็อาจจะมีอุปนิสัยใจคอที่อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ มันอาจจะเป็นไปได้นะหมอเดานะว่าในสมัยเด็กๆเราอาจจะเป็นคนที่ เอ่อเรียบง่ายอาจจะขาดความรัก หรืออาจจะไม่ได้รับการฝึกการสอนหรืออาจจะไม่ได้ คุ้นเคยกับแขกแปลกหน้ามากนักก็อาจจะเป็นได้นะครับเลยทำให้เมื่อเริ่มโตขึ้นมาเนี่ยนะครับไปโรงเรียนเอาไปโรงเรียนก็แล้วกันเนาะ
อืม
หรือหรือกระโดดไปถึงที่ทำงานเลยก็อาจจะ
ค่ะ
รู้สึกว่าเออมันก็ยังคงเป็นสิ่งที่รบกวน เขามีเพื่อนมีกวนมีอะไรกันนะครับอันนี้ก็อยากจะบอกว่าอันที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นความเฉพาะตัวเหมือนกันนะครับคือบางคนก็มีความสุขมากกว่า ที่จะมีเพื่อนไม่ต้องมากนัก นะครับซึ่งเขาไม่ได้ผิดอะไรนะครับ
อืม
นะครับแต่ถ้าหากว่าการที่เราไม่ได้มีเพื่อนมากนักเนี่ยกลับกลายทำให้เราไม่มีความสุขอันนี้เป็นปัญหาละนะครับ
ค่ะ
เราอยากจะเพิ่มจำนวนใช่ไหมครับจำนวนเพื่อนที่สนิทเนี่ย
ใช่ค่ะ อืม
สามารถทำได้ครับอันแรกเลยนะ คือถามตัวเองว่าเราต้องการแบบไหน นะครับเพราะบางคนอาจจะต้องการแค่ประมาณนี้พอแล้วฉันมีความสุขถ้ามากกว่านี้ฉันปวดหัวก็มีซึ่งก็ก็ต้องยอมรับนะครับ
อื ม ค่ะ อืม
แต่ถ้าว่าเราต้องการมากกว่านี้แต่มันไปไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเมื่อไหร่ก็มีอยู่แค่นิดหน่อยและเริ่มไม่ค่อยมีความสุขไม่ค่อยเชื่อมั่นว่าเราแค่เริ่มเหมือนแปลกแยกใช่ไหมเออกับผู้คนเนี่ยอันนี้เป็นปัญหาต้องแก้สมมุติว่า
อืม
แปมเองเนี่ยอยากจะมีเพื่อนเพิ่มขึ้นคือเปิดตัวเองครับ step แรกเลยคือหลังจากทราบความต้องการใช่ไหม
อืม
step ต่อไปคือต้องเปิดตัวเอง
อืม
นะครับ เปิดตัวเองนี่อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ก็ได้ นะฮะเช่น ยิ้มให้เขาก่อน ไม่ต้องพูดสักแอะก็ได้นะ
ค่ะ
การยิ้มนี่โอ้ยเปิดโลกกว้างเลยนะครับ
ค่ะ
ประการที่สองก็คืออาจจะ พูดอะไรบางอย่าง ทักทายสวัสดีเป็นยังไงบ้าง หรือกล่าวถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่อาจจะเป็นจุดกลางๆนะครับ เช่นคุณพ่อเป็นไงคุณแม่เป็นยังไง
อืม
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ คือทักทาย
ค่ะ
อันนั้นหมายความถึงการเปิดตัวเองอย่างอย่างง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นสากลแล้วก็ไม่ได้เป็นอันตรายนะครับนะซึ่งซึ่งบางทีถ้าเปิดมากไปไม่ได้รู้อินเลยใครเป็นใครบางทีมันก็อาจจะอันตรายได้ใช่ไหมครับเอาเราไม่พูดประเด็นนั้นกันละกัน
ค่ะ
แต่เอาเป็นแบบกลางๆทั่วๆไปที่บางทีเราเหงานะครับ
อืม
พอเหงามากๆเพื่อนน้อยๆมันเริ่มตีความละ
ค่ะ
ใช่ไหมฉันไม่มีคนค่าเพื่อนไม่รัก
อืม
ฉันไม่ดีพอโอ้มันมาเป็นชุดใหญ่เลยนะครับ
อืม
ดังนั้นเริ่มต้นด้วยเปิดตัวเองนะครับ แล้วถ้าหากว่าเราอยู่ในกลุ่มสังคมที่เฉลี่ยแล้วพอโอเคนี่นะครับ ก็คงไม่มีใครใจร้ายมากนักนะครับ ที่จะไม่พูดกับเราไม่ตอบสนองต่อการทักทายของเรานะครับ
อืม
ดังนั้นค่อยๆทำนะครับ ตรงนี้จะเริ่มเป็นประตูบานใหญ่ละ เริ่มเปิดเราอยู่หน้าประตูอยู่
อืม
ประตูเริ่มเปิดละ
ค่ะ
ที่เหลือก็คงจะต้องมีรายละเอียดอีกสักเล็กน้อย
อืม คือพอแปมมองย้อนกลับไปเงี้ยอะค่ะ มันก็ไม่ได้หมายความว่าแปมแบบไม่มีเพื่อนเลย แต่มันมีแบบ มีบางคนที่ที่เคยสนิทแต่ว่าเป็นจำนวนน้อย ทีเนี้ยพอแปมมองย้อนกลับไปอย่างเงี้ยแปมก็รู้สึกว่า เพิ่งเพิ่งจะมาคิดได้ตอนโตเนี่ยแหละค่ะว่า เออทำไมเราสนิทกันแค่แป๊บเดียวเอง แล้วความสัมพันธ์มันก็ผ่านไป แล้วมันก็จบลง แปมก็รู้สึกว่า เอ๊ะมันจะมีวิธีการไหนที่ทำให้เราแบบว่า เป็นเพื่อนกันได้ไปตลอดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าแปมคิดว่าตัวเองเป็นคนที่ maintain ความสัมพันธ์ไม่เก่งเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาหมอคิดยังไงอะคะ
เออหมอคิดว่ามันมีทั้งสองแบบนะครับ เช่นในวัยหนึ่งในช่วงหนึ่งสนิทกัน หลังจากนั้นด้วยระยะทางด้วยเวลาด้วยสิ่งแวดล้อมไม่ได้เจอไม่ได้เจอไม่ได้พูดไม่ได้ติดต่อ มันก็จะห่างๆกันไป อันนั้นก็คือเป็นธรรมชาตินะไม่ต้องไปคิดมากเลยนะครับ เป็นธรรมชาติอีกประการหนึ่งก็คือว่าบางทีคนเรามีบุคลิกส่วนตัวที่ไม่เหมือนกันนะครับบางทีเราชอบแบบนี้นิสัยเราแบบนี้เช่นแพมอาจจะชอบร้องเพลง
อืม
หรือว่าจะเป็นสายติดหน่อย สายอาร์ตหน่อย ศิลปะ ก็จะมีวิธีคิดความชอบมุมมอง ก็จะเป็นแบบหนึ่งนะครับ เป็นเซตอารมณ์ความคิดความรู้สึก หรือคำพูดหรือแนวทางก็อย่างหนึ่ง ส่วนคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เพื่อนคนนั้นเพื่อนคนนี้มันอาจจะคนละสายกันเลย
อืม
นะครับ ฉะนั้นฉะนั้นมันอาจจะไม่ค่อยมีช anel ที่จะเชื่อมโยงกันมากนัก นะครับฉะนั้นระดับของความสนิทมันก็อาจจะระดับหนึ่งซึ่งก็ไม่ได้ผิดอีกเช่นเดียวกันเพราะลึกๆแล้วมันอาจจะคนละ channel นะคบกันได้รู้จักกันได้สมรรถภาพเป็นรูปแบบหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งอย่าไปตีตีความว่ามันผิดปกตินะครับ
อืม
นั้นมันมันเป็นปัจจัยตรงนี้ต่างหากเรียกประการหนึ่งสมมติเราไม่เขาเรียกอะไรนะไม่ได้ expose ไม่ได้เจอเจอผู้คนมากพอ
ค่ะ
ใช่ไหมเมื่อไหร่ก็ห้าคนเนี่ยสิบคนเนี่ยสิบปียี่สิบปีเออมันก็มีความเป็นไปได้ว่าก็อาจจะไม่ได้เจอเพื่อนที่จะไปถึงระดับที่ถือว่าสนิทกันนะครับคือยังไม่เจอ
ใช่ อืม อืม ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราไม่ดีพอหรืออะไรนะครับเพราะสังคมก็มีอยู่แค่นี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม
ดังนั้นก็ก็ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าตัวเรามันเป็นแบบนี้
ค่ะ
งานแบบนี้อยู่โรงเรียนแบบนี้ภาระหน้าที่ทำแบบนี้ใช่ไหมครับบางทีชีวิตมันอยู่ในเขาเรียกว่ารูทีนใช่ไหม
อืม
จากจุด A ไปจุด B จุด C แล้วก็กลับวนอยู่แค่นี้มันอาจจะทำให้หนูไม่ได้มีโอกาสเจอผู้คนเยอะไง
ค่ะ อ๋อ
แล้วจะไปหาคนที่จะอยู่ในช anel เดียวกันหรือช่องทางเดียวกันมันก็อาจจะยาก
ค่ะ
เออมันก็มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นแบบนี้นะครับ
อืม
ดังนั้นทางออกก็คงมีนะครับก็อาจจะเริ่มออกสังคมมากขึ้นหมายถึงสังคมที่มันดีๆหน่อยนะครับไม่ใช่กินเหล้าเมายาหรืออะไรที่ลักษณะมันควานหานะครับ
อืม ค่ะ
ก็ก็อาจจะเปิดตัวเองมากขึ้นเพราะในพื้นที่มันมันมีโอกาสนะใช่ไหมฮะทางญาติมิตรทางเพื่อนเก่าเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนหรือในที่ทำงานหรืออะไรเงี้ยเราก็อาจจะหาโอกาสหาจังหวะที่จะสร้างเพื่อนเพิ่มเติมได้
ค่ะ
ส่วนระดับที่จะสนิทหรือไม่สนิทเนี่ยก็ก็ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับอีกอย่างหมอคิดว่าก็มันก็มีความจริงว่าบางทีเพื่อนที่สนิทมากๆไม่จำเป็นต้องเยอะนะครับบางทีคนสองคนสามคนก็เป็นไปได้
ค่ะ
เนี่ยเป็นก๊วนจริงๆนะคำว่าสนิทจริงๆโดยเฉลี่ยหมอเชื่อว่าไม่น่าจะเยอะมาก
อืม
คือรู้จักเฮฮาปาร์ตี้เนี่ยอาจจะเป็นหลายสิบเนอะไหมฮะมันก็เหมือนวงกลมอะครับนะครับมันก็จะมีสมมติเราอยู่ตรงกลางใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นวงที่ใกล้ที่สุดเนี่ยอาจจะแค่คนสองคนสามคน
อืม
และที่เหลือมันก็จะเยอะหน่อยแต่อยู่นอกๆหน่อยนะจนกว่าจะยกระดับจากนอกๆจะเข้ามาสู่วงในสนิทมากก็แล้วแต่ว่าจะนำพาไปยังไง
ค่ะแล้ว
อืม
คือตอนเนี้ยแปมก็มีเพื่อนสนิทแล้ว
อืม
ที่ที่มีอยู่จำนวนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแปมก็ดีใจที่ที่เราได้เป็นเพื่อนกันแต่แปมก็อยากจะรักษาความสนิทอันนี้เอาไว้คือแปมไม่อยากให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยแบบว่าสนิทกันแค่แป๊บเดียวแล้วก็ห่างหายกันไป
เรื่องนี้ก็สำคัญนะครับ คืออย่างนี้ในการคบเพื่อนมันก็คงจะมีสองส่วน ส่วนหนึ่งคือตัวเรา
อืม
ตัวตนของเรา ธรรมชาติของเรา สิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราไม่ชอบ ใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องรักษาตัวตนพอสมควรนะครับ แล้วส่วนที่สองคือเพื่อนของเรา นะครับ ที่เป็นตัวตนของนั้นแล้วเราชอบเขาเพราะนิสัยแบบนี้ และทั้งสองก็ดำเนินไปประมาณนี้ และส่วนตรงกลางนะครับที่จะต้องเชื่อมโยงกัน เช่นอาจจะเป็นการยอมกันบ้าง หรือปรับตัวกันบ้าง เพื่อให้เข้ากันได้
อืม
อันนั้นก็จะเป็นระดับหนึ่งนะครับ แต่ไม่ใช่ปรับ ยอมทุกอย่างเพื่อที่จะได้เพื่อนมา โดยที่ขัดต่อธรรมชาติของเรา
อืม ค่ะ อ
อันเนี้ยืมันจะมันจะไปได้ไม่นาน
ม อืม
ใช่ไหมครับ เช่นเราอาจจะเป็นคนพูดตรงๆ
ค่ะ
นะครับ แต่ใจดีพูดตรงๆ แล้วก็เพื่อนเรารับได้ไหมนะครับ แต่ถ้าเราจะจะต้องปรับบ้างเพื่อรักษาสมรรถภาพและไม่ได้เสีย ความเป็นส่วนตัวของเรามากนักก็ทำไป แต่ถ้าต้องโอ้โหยอมทุกอย่างเนี่ย นะฮะขัดใจเราทุกอย่างเลย เพื่อที่จะรักษาสมดุลหมอก็ต้องถามต่อว่า แล้วอย่างเงี้ยจะอยู่ได้กี่วัน
อืม
จะอยู่ได้กี่เดือน หรือจะอยู่ได้กี่ปี
ก็คือเราต้องรักษาสมดุลระหว่างตัวตนที่เราเป็นกับเพื่อนของเรา
ใช่ ใช่ไหมครับ
อืม
เพราะการเป็นเพื่อนที่ดีหรือที่สนิทเนี่ยมันแค่อะไรนะ มีการให้และการรับ
ค่ะ
มีการ take การ give การ take ใช่ไหมฮะมีมีให้มีรับ
ค่ะ อืม
จะต้องมีการปรับที่สมดุล และถึงจะดำเนินไปได้นะครับ
อืม
และส่วนใหญ่ธรรมชาติมันก็เหมือนน้ำอะครับ จากระดับที่สูงลงมาที่ต่ำมันก็จะปรับตามธรรมชาติของมัน ให้อยู่ในสมดุลในแนวที่มันควรจะไหลไป
อืม
ใช่ไหมครับ ถ้าหนูกังวลเรื่องที่จะกลัว เสียหายนะครับในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนที่สนิทแล้วนี่นะครับ ก็อาจจะต้องมาเช็คหลายๆด้านนะครับ อันที่หนึ่งก็คือรักษาตัวตนของเราพอสมควรนะครับ อันไหนปรับได้ก็ปรับ นะครับ อันไหนที่จะต้อง ยอมกันได้ก็ยอม
อืม
ตามสมควรทั้งเขาและเรานะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรมากนัก นะครับว่ามันจะต้องเป็นยังไง
อืม
มันจะเป็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอยหรือเปล่านะครับ แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งที่หมอมีความเชื่อนะครับว่าสมรรถภาพนั้น สำคัญ จำได้อย่างดาวิดกับโยนาธาน
อ๋อ ค่ะ
อันนั้นเป็นภาพ ของความรักสมานฉันท์ของมิตรภาพ
ค่ะ
ที่ดีมากๆเลยนะครับ
อืม
เพราะเพราะโยนาธานซึ่งเป็นเพื่อนของดาวิดเนี่ย ถือว่าเป็นลูกกษัตริย์นะ เป็นลูกของกษัตริย์ซาอูล ซึ่งพูดง่ายว่าถ้าคุณพ่อไปอ่ะลูกที่ว่าชื่อโยนาธานเนี่ยจะขึ้นครองราชย์เลย นะครับ แล้วคุณพ่อเนี่ยก็ไม่ค่อยถูกชะตากับดาวิดด้วย
อืม
แต่กลายเป็นว่าลูกเนี่ย เห็นใจดาวิด
ค่ะ
นะครับ พูดง่ายๆว่าถ้าดาวิดจะขึ้นเป็นกษัตริย์เนี่ยก็ยอม เนี่ยไหมคือการยอมนะ
อืม
ทั้งที่ตัวฉันจะเป็นขึ้นกษัตริย์นะ แต่ถ้าเพื่อนจะไปไม่เป็นไรสนับสนุน
อ๋อ
หรือยังไม่ได้ขึ้นเนี่ยแต่ว่าพ่อไม่ค่อยไม่ค่อยชอบนักเนี่ยเหม็นขี้หน้าดาวิดจะฆ่าไง
อืม
โยนาธานซึ่งเป็นเพื่อนยังช่วยเพื่อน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 ไปก่อนเพื่อนหนีไปตรงนี้ นะครับและและนี่คือสิ่งที่เป็นตัวอย่างของเพื่อนสนิท
อืม
มิตรภาพ นะครับ
อื
และถ้าหนูพอจำได้นะพอในที่สุด
ม
คุณพ่อเสียใช่ไหมซาอูลเสีย
ค่ะ
แล้วโยนาธานก็ขาก็ไม่ค่อยดีเนาะ อ่ะโยนาธานขาดีแต่ลูกขาไม่ดี
อา ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วโยนาธานก็เหมือนฝากฝังเนาะ ว่าถ้าไม่อยู่แล้วนะครับก็ฝากลูกด้วยนะครับเพราะมีลูกชายคนเดียว
อืม อืม
และในที่สุดดาวิดก็นะก็ขึ้นเป็นกษัตริย์ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็โยนาธานก็ต้องจากโลกนี้ไปแต่ลูกชาย เหลืออยู่คนเดียวพิการ ต้องได้รับการดูแลพิเศษดาวิดตอบสนองต่อเพื่อนรัก รับเด็กคนนี้มากินข้าวด้วยกันบนโต๊ะ
อืม
ในวังนะครับ
ค่ะ
นี่แหละครับคือภาพของสมรรถภาพของของ friendship ของความเป็นเพื่อนไม่ได้มีเยอะนะครับ เนี่ยก็มีคู่นี้ฮะก็มีโยนาธานเนี่ยฉะนั้น สิ่งนี้เป็นภาพนะครับถ้าสมมุติกรณีที่เรามีเพื่อนแล้ว สนิทแล้ว ใกล้ชิดแล้วนะครับแล้วก็เนิ่นนานมาพอสมควรนะครับก็จะต้องก็จะต้องรักษา อาจจะเป็นพันธสัญญาที่มันถูกต้องที่เหมาะที่ควร เป็นการตอบแทนในเชิงที่ดีนะครับสิ่งนี้จะบ่มเพาะ ความแข็งแรงของมิตรภาพด้วยนะ
อืม
ฉะนั้นโอ้ยฟังดูแล้วเป็นไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ไม่ได้มีเยอะไม่เป็นไรนะครับเราไม่ต้องกังวลด้วยว่ามันจะเสื่อมสลายนะครับถ้ามันจะเป็นไปตามธรรมชาติก็ไม่เป็นไร แต่เราต้องพัฒนาตัวเองนะครับถามตัวเองให้ชัด แล้วก็ที่เหลือก็คือปรับนั่นแหละ นะครับถ้าเขาเป็นมิตรแท้เนี่ยอาจจะ
ค่ะ
งอนกันบ้างหรืออะไรกันบ้างโกรธกันบ้างถ้าเพื่อนแท้เขาจะดีกัน
ค่ะ อืม มี มีอีกคำถามหนึ่งคำถามสุดท้ายคือ
อืมใช่
เพราะว่าแปมตอนเด็ก ๆ กินข้าวคนเดียวบ่อย อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าแปมก็ติดตาม follow เพื่อน ๆ ที่โรงเรียนด้วย อะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลาเขาลงรูปเป็น group กันน่ะ โดยเฉพาะงานวันเกิด อะไรอย่างเงี้ย แปมก็จะรู้สึกว่า มาเอ่อดีจังเลยเนาะที่เขาแบบ ได้อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราก็มามีความรู้สึกว่า เออมันคงดีเนาะถ้าเกิดว่าเรามีรูปแบบนี้ให้ลงบ้างหรือว่ามีรูปมีเพื่อนแบบนี้ที่อยู่โรงเรียนเก่าหรือมหาลัยที่เรียนจบมาแล้วแบบ เออมีมี มีการนัดเจอกันมีการเลี้ยงวันเกิดกันอะไรแบบนี้บ้าง แล้วอย่างงี้คือคือเหมือนกับว่ามันก็ทำให้เรามีความรู้สึกด้านลบ แล้วแปมจะจัดการกับความรู้สึกตัวเองยังไงดี
สาสามารถทำได้ไม่ได้ยากมากนักนะครับ
ค่ะ
ก็กลับไป คำตอบไปกันก็คือเริ่มเปิดเปิดตัวเองก่อนนะครับ งั้นถ้าเรามีเพื่อนที่ birthday อะไรกันนะครับ เราก็ไม่ค่อยได้มีส่วนอะไรกับเขา เราก็อาจจะต้องเป็นฝ่ายรุก นะครับ
อ๋อ
เราก็เขียนไปพิมพ์ไปส่งสติกเกอร์ไป
อืม
พูดอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับเพื่อนค่อยๆไป
ค่ะ
นะครับ เอาแค่นั้นพอละ
อืม
นะครับ แล้วต่อไปก็คือว่าอันนี้คือการที่เรามอบคุณค่า นะครับคำพูดดีๆ หรือการแสดงความรู้สึกดีๆให้กับคนอื่นนะครับ อันนั้นทำให้เราเนี่ยได้เห็นคุณค่าของตัวเองโดยไม่รู้ตัวแล้ว ให้ภูมิใจตรงนั้นนะครับ แล้วที่เหลือเนี่ยมันก็จะต้องเป็นการสร้าง นะมิตรภาพคือการสร้าง
อืม
เช่น เราไม่ค่อยได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมของเพื่อนแล้วเราอยากจะมีส่วนร่วมเราก็เราก็จอยมากขึ้นได้
อืมค่ะ
นะครับ อดีตคืออดีตผ่านไปละ
อืม
ลืมมันไปเลย และตอนนี้เราก็ต้องมาถามตัวเองว่าเราต้องการที่จะ มีเพื่อนที่เราจะอยู่ในภาพนั้นหรือเปล่านะครับ ถ้าเราถามตัวเองว่าเราต้องการเราก็เปิดตัวเอง แล้วก็จอยกับเพื่อนในงานนู้นงานนี้มากขึ้นนะครับ
อืม
แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเออมันก็ขัดกับนิสัยเราเยอะมากก็ไม่เป็นไร แล้วก็รักกันมากๆ แต่อยู่กันห่างๆก็ก็มีกันเยอะแยะไป นะครับ แต่หนูอย่าลืมว่าคุณค่าของเรามีนะ
ค่ะ
อืม อันนี้เป็น step แรกเลยนะครับ
อืม
เราไม่ได้อยู่ในภาพไม่เป็นไรครับ นะครับ แต่เราอยู่ในใจของคนหนึ่งคือของพระเจ้า
อ๋อ
อันนี้เนี่ยสำคัญมากนะครับ มีเพลงหนึ่งที่บอกว่า What a friend we have in Jesus เรามีเพื่อนมิตรสหายเลิศที่ยอดเยี่ยมอยู่คนหนึ่ง คือพระเยซู
อืม
หมอจะใช้คำว่าอันนี้คือกุญแจก็ได้ เป็น master key นะครับที่ที่เรากับพระเจ้ามีความรู้สึกอย่างนี้ อย่างน้อยเป็นต้นทุน นะครับ ส่วนในโลกมนุษย์เนี่ยนะครับ จะเพิ่มจากเพื่อนสนิทสองคนสามคนสี่คนหรือมากกว่าก็ไม่เป็นไร แต่ master key เพื่อนที่สนิทที่ยิ่งใหญ่เนี่ยมีแล้ว
อืม
นะครับ มันจะทำให้ลด ความรู้สึกนอย ความรู้สึกไร้ค่า ลงได้มหาศาลนะครับ
อืม
ดังนั้นไม่ว่าเราจะอยู่ในรูปกลุ่มก๊วนหรือไม่ก็ตามนะครับ
ค่ะ
มันไม่ได้ลดความ คุณค่าของเรา
ค่ะ
อันนี้เรื่องจริงนะครับ
อืม
จะต้องบอกกับตัวเองอย่างนี้เสมอนะครับ และที่เหลือก็ตามโอกาสตามเวลาจะเพิ่มเพื่อนจะเพิ่มความสนิทที่มีอยู่แล้วเพิ่มความสนิทก็ทำไปตามโอกาส ที่ที่ไม่ได้ฝืนใจหรือต้องใช้เวลากับเพื่อนเยอะจนเกินไป บางคนก็มีนะครับ เฮฮากับเพื่อนเยอะเลยนะครับ ซึ่งก็ดีนะ แต่อาจจะต้องแลกกับ ภารกิจการงานหรืออะไรที่มันสูญเสียเวลาไปก็ก็ก็มีไม่น้อยดังนั้นอาจจะต้องสมดุล
อืม
ระหว่างหน้าที่ภาระความรับผิดชอบ ระหว่างสัมพันธ์กับเพื่อนที่จะต้องสร้างนะหรือต้องรักษา นะครับสมดุลตรงนี้นะครับบนพื้นฐานของ ฉันก็มีคุณค่านะ
อืม
เออเธอจะมองฉันยังไงก็ก็ไม่รู้ล่ะเป็นปัญหาของเพื่อนนะแต่ปัญหาของเราคือเรารักเพื่อน
ค่ะ
และเราก็รู้จักที่จะรักตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน มันจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น นะ
ค่ะ
ดังนั้นคนจะกดไลค์กดแชร์เพื่อนอะไรแล้วจะอยู่ไม่อยู่ในนั้น อย่าให้มีผลเลย อันนี้คือภาษา ที่บอกกับตัวเอง
อืม
นะครับรักตัวเองให้ถูกต้อง รักให้เป็นรักให้เหมาะสม นะครับแล้วก็ตีค่าหรือตีความหมายให้เหมาะสม ดังนั้นสิ่งภายนอกปัจจัยภายนอกเนี่ยนะครับ มันก็จะมีผลต่อชีวิตของเราลดลง โดยเฉพาะโลกตอนนี้มันกระจายไปทั่วโลก นะฮะทางโซเชียลมีเดีย ใครต่อใครคนละประเทศเนี่ยโอ้ก็รู้จักกันหมดนะครับจะรู้จักสนิทบ้างไม่สนิทบ้าง ก็มีเยอะแยะนะครับแต่ถ้ากลับมาพื้นฐานเราพูดถึงพื้นฐานแล้วกัน มันก็ยังไงหนูก็อยู่ได้ จนแก่จนเฒ่า
อืม
เราก็จะยังคง enjoy นะครับกับเพื่อนที่มีอาจจะไม่ได้มากมายนัก กับ การแสดงความรู้สึกของเพื่อนบางกลุ่มนะครับเรา value เราตีคุณค่าสิ่งนั้นอันนี้ก็ดีแล้วนี่ก็มากโขแล้ว บอกว่าอันเนี้ยดีกว่านะครับ เออถ้าเราไปมองแต่มากๆเยอะๆแต่เพียงอย่างเดียวซึ่งก็ไม่ได้ผิดนะนะแต่มันจะกลายเราเริ่มเสพติดละ อืมมันเป็นการเสพติดอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะต้องอย่างเงี้ยถึงจะทำให้เรายกใจเราขึ้นมีความสุข มันมันก็อาจจะเริ่มเริ่มเบี่ยงประเด็นละมาวัดกันที่จำนวน
อืม อ๋อ ค่ะ ก็ขอบคุณอาหมอมาก ๆ เลยค่ะวันนี้ก็ได้อะไรเยอะเลยค่ะ
ครับ นะครับ คุณผู้ชมครับเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นในสังคมยุคที่โซเชียลมีเดียเนี่ยก็เรียกว่าเป็นสิ่งปกติธรรมดานะครับตั้งแต่เด็กเล็กๆวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่หรือวัยที่ชราแล้วนะครับว่า เอ๊ะทำไมเพื่อนเรามันน้อยเหลือเกินเมื่อเทียบกับคนอื่นนะครับกดไลค์กดแชร์กดหัวใจอะไรพวกนี้นะครับเอ๊ะทำไมมันไม่มากเท่าคนอื่นนะครับซึ่งมากก็ดีนะครับไม่ได้ผิดอะไรเลยนะครับก็จะทำให้อ่าเป็น น้ำยาเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ใจมันชื่นบานเนี่ยนะครับแต่ถ้าหากกรณีเป็นตรงข้ามมีไม่เยอะมาก จงนับว่าสิ่งนั้นก็ดีแล้วมากเพียงพอแล้วสำหรับตัวของเราเพราะอะไรเพราะคุณค่าของเรานั้นมีค่าเสมอในสายพระเนตรของพระเจ้า และถ้าใครไม่ได้รู้ใจเราไม่ได้สนใจเราก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับแต่อยากจะบอกว่าพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์เป็นเพื่อนที่แท้ของเรากลับเป็นผู้ที่รักเราสนใจเอาใจใส่ ยอมตายเพื่อเราในระดับนั้นแล้วเราจะยังคงไม่ดีใจหรือครับ ที่หนึ่งชีวิตมีเพื่อนที่แท้แบบนี้พระเยซูคือเพื่อนแท้ในชีวิตของท่านนะครับเราจะถามด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าทรงเป็นคำตอบ เป็นเพื่อน ที่ดีที่สุดของคุณผู้ชมที่กำลังแสวงหาเพื่อนแท้เพื่อนสนิท เพื่อนที่รู้ใจ เพื่อนที่พร้อมจะทำทุกอย่าง เพื่อเราและพระเยซูคือคำตอบนั้นขอพระเจ้าเปิดใจ พี่น้องเหล่านี้ที่ได้สัมผัส กับเพื่อนแท้คือองค์พระเยซูในวันนี้ และขอพระเจ้าทรงเข้าไปในจิตใจของเขา แล้วก็ทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงมากขึ้นยิ้มได้ ชื่นใจได้ และพระเจ้าทรงทำได้ทุกอย่าง วันนี้ขอพี่น้องที่กำลังเศร้าใจ กำลังรู้สึกว่าเหงาหงอยขอพระเจ้าให้สำแดงพระองค์เองอีกเช่นเดียวกัน ที่ชีวิตของเขาจะแช่มชื่นขึ้นมีความหวังมีความรักมีพลังมากขึ้นกว่าเดิม และเราฝากคนเหล่านี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน หากยังไม่จุใจนะครับโทรหาเราได้นะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ กดหนึ่งจะมี พี่ๆน้องๆใจดีนะครับที่จะพร้อมจะพูดคุยกับทุกท่านนะครับ แล้วก็รายการนี้ Coffee Club ก็เป็นภาพจำลองภาพหนึ่งนะครับที่เหมือนกับชีวิตของเราบางครั้ง เราก็ต้องการเรื่องที่มันยากๆเรื่องที่มันทุกข์ใจนะครับ กลับเข้าสู่บรรยากาศที่แก้ไขได้นะครับแม้ว่าความจริงจะเป็นเช่นไรก็ตามนะครับบรรยากาศดีๆ ของร้านนี้นะครับก็จะยังคงอยู่กับคุณผู้ชมนะครับถ้าถ้าถ้าหากว่าท่านเห็นว่า คลิปนี้ดีนะครับร้านนี้ดีนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็แบ่งให้เพื่อนๆของเราเพื่อที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับเพื่อจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันเพื่อที่จะพัฒนาตัวของเราความคิดของเราจิตวิญญาณของเราให้เติบโตมากขึ้นวันนี้ลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ